แฟรนไชส์ไก่ทอดจุ่มซอส Wingstop อเมริกา โต 400% ใน 5 ปี เมื่อวันที่ 8 เมษายน 2025 ที่ผ่านมานั้น ร้านโอกาจูเปิดตัวแบรนด์ใหม่ไก่ทอดโจวิงส์ถือเป็นแบรนด์ลำดับที่ 3 หลังจากเปิดตัวร้านเครื่องดื่มสุขภาพโอจุยส์มาก่อนหน้า โดยปัจจุบันร้านโอกาจูนั้นมี 41 สาขา ร้านโอจุยส์มี 21 สาขา และร้านโจวิงไก่ทอดน้องใหม่ล่าสุดมี 1 สาขา โดยแบรนด์น้องใหม่ไก่ทอดโจวิงส์นั้นเป็นที่กล่าวขานถึงในโลกออนไลน์ที่คนในโซเชียลนั้นตั้งข้อสังเกตว่ามีความละม้ายคล้ายคลึงกับไก่ทอด Wingstop ในอเมริกาที่มีซอสมาให้จุ่มหรือ dip หลายรสชาติ แถมชื่อยังมี wing เหมือนกันซะด้วย คลิปนี้คงไม่ได้มาบอกว่าคล้ายกันอย่างไร แต่อยากจะเล่าเรื่องแฟรนไชส์ไก่ทอด Wingstop ให้ฟังมากกว่า เชื่อว่าใครที่เป็นแฟนไก่ทอดในอเมริกา น่าจะรู้จักแฟรนไชส์ไก่ทอด Wingstop กันเป็นอย่างดี ถือเป็นต้นตำรับร้านขายปีกไก่ทอดซอสแรนช์ที่มีมาตั้งแต่ปี 1994 หรือ 31 ปีมาแล้ว ปัจจุบันมีมากกว่า 2,563 สาขาทั่วโลก เน้นขายปีกไก่บัฟฟาโลเป็นหลัก โลโก้และธีมของร้าน Wingstop นั้นตกแต่งก่อนยุคเครื่องบินเจ็ตในช่วงทศวรรษ 1930 และ 1940 ถือเป็นแบรนด์แฟรนไชส์ที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว หรือที่สื่อต่างชาติใช้คำว่า Fantastic Franchise คือใช้ระยะเวลาเพียง 5 ปี แฟรนไชส์ Wingstop นั้นทำรายได้เพิ่มขึ้นถึง 3 เท่า และหุ้นของ Wingstop นั้นเพิ่มขึ้นเกือบ 400% ปัจจุบันมีมูลค่าธุรกิจสูงถึง 4 แสนล้านบาท Wingstop แฟรนไชส์ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดอเมริกาที่เชี่ยวชาญด้านปีกไก่โดยเฉพาะมี Business Model ที่น่าสนใจโดยบริษัทนั้นมีเป้าหมายเติบโตไปทั่วโลก เรื่องราวและกลยุทธ์ของ Wingstop นั้นเป็นอย่างไร ผม X ในรายการ Thai Franchise Today จะเล่าให้ฟัง จุดเริ่มต้น Wingstop แฟรนไชส์ Wingstop นั้นก่อตั้งขึ้นในปี 1994 ในเมืองการ์แลนด์รัฐเท็กซัส โดยอันโตนิโอ ชอตและเบอร์นันเดช เฟรนเชตติ มีเมนูชูโรงอย่างปีกไก่บัฟฟาโลคุณภาพสูง เฟรนช์ฟราย เบียร์ ไวน์ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งในปี 1997 นั้นเริ่มขยายสาขาด้วยระบบแฟรนไชส์ โดยเปิดสาขาแฟรนไชส์แห่งแรกในปี 1998 จนกระทั่งในปี 2002 นั้นขายปีกไก่ไปแล้วมากกว่า 1,000 ล้านชิ้นทั่วโลก ปี 2005 แฟรนไชส์ Wingstop นั้นเริ่มเปิดตัวเมนูอาหารกลางวัน และในปี 2009 นั้นเริ่มจำหน่ายเมนูไก่ไม่มีกระดูก จนกระทั่งในปี 2010 แฟรนไชส์ Wingstop บุกตลาดต่างประเทศเปิดสาขาแห่งแรกในเม็กซิโก ปี 2014 ถึง 2016 นั้นแฟรนไชส์ Wingstop เป็นเชนร้านอาหารที่เติบโตเร็วเป็นอันดับ 3 ในอเมริกา วัดจากยอดขายและการเติบโตของสาขา ซึ่งจัดโดย Nations Restaurant News ในปี 2015 Wingstop เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ โดยเสนอราคาขายหุ้นต่อสาธารณะครั้งแรกหรือ IPO ที่ 19 ดอลลาร์ต่อหุ้น และสามารถทำกำไรเพิ่มขึ้นมากกว่า 2 เท่า ปี 2019 แฟรนไชส์ Wingstop เริ่มใช้สโลแกน Where Flavor Gets Its Wings และในปี 2020 Wingstop เริ่มให้บริการจัดส่งในเมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส ผ่าน DoorDash แพลตฟอร์มจัดส่งร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ให้บริการสั่งอาหารและจัดส่งอาหารออนไลน์เป็นครั้งแรก ทำให้ในปัจจุบัน Wingstop นั้นมียอดขายมากกว่า 60% ผ่านช่องทาง Delivery ปี 2023 ยอดขายของ Wingstop อยู่ที่ 3.5 พันล้านเหรียญสหรัฐ เติบโต 27.1%ถือเป็นการเติบโตปีที่ 20 ติดต่อกัน ภายใต้เป้าหมายการเป็นแบรนด์ร้านอาหาร 10 อันดับแรกของโลกในปี 2025
ปี 2024 ยอดขายของ Wingstop เพิ่มขึ้นเป็น 4.8 พันล้านเหรียญสหรัฐ เติบโต 36.8%เปิดสาขาใหม่ 349 แห่ง จำนวนสาขาทั่วโลก 2,563 แห่ง เพิ่มขึ้น 15.8%ยอดขายสาขาเดิมในอเมริกา เพิ่มขึ้น 19.9%เป็นการเติบโตต่อเนื่องเป็นปีที่ 21 ติดต่อกัน รายได้รวม 625.8 ล้านเหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้น 36%รายได้สุทธิ 108.7 ล้านเหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้น 54.9%
Wingstop ดำเนินธุรกิจในรูปแบบของการบริหารสาขาเองเป็นส่วนน้อยนะครับ โดยส่วนใหญ่เน้นขายแฟรนไชส์เป็นหลัก โดยเฉพาะสาขาแฟรนไชส์คิดเป็นสัดส่วนสูงถึง 98% ของจำนวนสาขาทั้งหมดของ Wingstop ที่มีอยู่ 2,563 สาขาทั่วโลก ที่สำคัญแต่ละสาขานั้นมียอดขายเติบโตสูงถึง 21% Mission หรือพันธกิจของไก่ทอด Wingstop นั้นมาจากคำว่า The Wingstop Way ซึ่งเป็นการนำเสนอ Core Value ที่มุ่งมั่นมอบคุณค่า 4 ด้านด้วยกันคือ Food People Environment Community และขยายไปสู่แพลตฟอร์ม ESG ที่ให้บริการลูกค้าทีมงานแฟรนไชส์ซีผู้ถือหุ้นพันธมิตรซัพพลายเออร์และชุมชนที่ทำธุรกิจด้วย กลยุทธ์ธุรกิจ Wingstop 1. มีเมนูที่หลากหลายเพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้า โดยในปี 2022 นั้นแฟรนไชส์ Wingstop ได้ออกเมนูแซนด์วิชไก่ให้ลูกค้าทานไก่เป็นมื้อระหว่างวันบ่อยมากขึ้น เมนูนี้ขายดีแบบสุดๆ คือขายได้มากกว่า 1 ล้านชิ้น และหมดสต็อกที่เตรียมไว้สำหรับ 1 เดือน ภายในระยะเวลาเพียง 6 วัน ปัจจุบัน Wingstop นั้นมีเมนู signature ปีกไก่ tender ไก่ แซนด์วิชไก่แบบคลาสสิก เสิร์ฟด้วยรสชาติที่เข้มข้น 12 รสชาติ ได้แก่ Original Hot Cajun Atomic Mine Teriyaki Lemon Pepper Hawaiian Garlic Parmesan Hickory Smoke BBQ Louisiana Rub และ Mango Habanero ปีกไก่ของ Wingstop ปรุงตามออเดอร์ ราดซอส คลุกเคล้าด้วยมือ เสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงทำเองหลากหลายนะครับ 2. เป็นสปอนเซอร์ด้านกีฬาขยายฐานลูกค้า โดยเฉพาะในปี 2023 นั้นมีทีมบาสเกตบอล 1 ทีมชื่อ Detroit Pistons ที่มีผลการแข่งขันนั้นแย่มาก เรียกได้ว่าห่วยสุดๆ โดยเฉพาะสถิติยอดแย่แพ้ต่อเนื่องมา 28 แมตช์จนผู้บริหารของ Wingstop นั้นปิ๊งไอเดียบ้าๆ ว่าหากทีมนี้ชนะแม้แต่แมตช์เดียวจะแจกไก่ฟรี 5 ชิ้นให้คนในเมือง ปรากฏว่าแมตช์ที่ 29 นั้นเกิดชนะขึ้นมา และ Wingstop แจกจริงจนกลายเป็นกระแสโซเชียลบนโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว หลังจากที่ชาวเมืองได้กินลิ้มรสก็ติดใจ สั่งซื้อกันแบบรัวๆ จนสร้างยอดขายกว่า 19 ล้านดอลลาร์ในไตรมาสนั้น หรือโตขึ้นกว่า 46%เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า แถมยังทำให้หุ้นวิงของ Wingstop นั้นโตขึ้นกว่า 80% 3. ขายแฟรนไชส์ถือเป็นกลยุทธ์หลักในการขยายสาขาอย่างรวดเร็ว ทำให้ปัจจุบันมีจำนวน 2,563 สาขาทั่วโลกใน 11 ประเทศ ในสหรัฐอเมริกานั้นมีจำนวน 2,204 แห่ง แบ่งเป็นสาขาแฟรนไชส์ 2,154 สาขา บริษัทบริหารเอง 50 สาขา ส่วนที่เหลือเป็นจำนวนสาขาแฟรนไชส์ในต่างประเทศ 359 สาขา โดยเฉพาะในปี 2024 นั้นเพียงปีเดียว Wingstop เปิดมากกว่า 349 สาขา
งบการลงทุนแฟรนไชส์เปิดร้าน Wingstop ในอเมริกา ค่าแฟรนไชส์ 20,000 เหรียญสหรัฐ หรือ 673,310 บาท งบลงทุน 259,400 ถึง 912,100 เหรียญสหรัฐ หรือ 8,732,571 ถึง 30,705,392 บาท ค่า royalty fee 6%ค่า marketing fee 5.3%ระยะเวลาสัญญา 10 ปี
Business Model ของ Wingstop นั้นเน้นเติบโตแบบ Asset Light ไม่ต้องลงทุนสร้างร้านเอง โดยลดการลงทุนในการเปิดสาขาใหม่เอง แต่ขายแฟรนไชส์ให้ผู้ที่สนใจมาลงทุนเปิดสาขาแทน ทำให้บริษัทนั้นเติบโตอย่างรวดเร็วโดยใช้เงินลงทุนต่ำ ที่สำคัญโมเดลร้าน Wingstop ออกแบบให้เรียบง่าย ลงทุนต่ำ สร้างผลตอบแทนสูง โดยตั้งเป้าหมายเงินลงทุนเริ่มแรกในการ set up ร้านประมาณ 400,000 เหรียญสหรัฐ และแฟรนไชส์จะได้รับอัตราผลตอบแทนที่เป็นเงินสดในปีที่ 2 ประมาณ 50% แฟรนไชส์ไก่ทอดซอส dip Wingstop ปัจจุบันมีจำนวน 2,563 สาขาทั่วโลกใน 13 ประเทศได้แก่สหรัฐอเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส คูเวต เม็กซิโก ซาอุดิอาระเบีย สเปน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สหราชอาณาจักร และได้ขยายตลาดมาในอาเซียนบ้างแล้ว เช่น สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และมาเลเซีย สำหรับประเทศไทยนั้นยังไม่ได้เข้ามาทำตลาดนะครับ ซึ่งน่าคิดนะครับว่าหากแฟรนไชส์ไก่ทอด Wingstop เข้ามาทำตลาดในไทย น่าจะเจอคู่แข่งแบรนด์ไหนบ้าง ที่แน่ๆคือเจ้าตลาดไก่ทอดอันดับหนึ่งในไทยคือ KFC ตามมาด้วยบอนชอนพริคาน่า เจิ้งซินชิคเก้นสเต็ก วอลเรสเบอร์เกอร์แอนด์ชิคเก้นฮอตสตาร์ลาสฟรายชิคเก้นและหากนับผู้เล่นที่ niche ลงไปอีกคือ segment ของร้านขายไก่ทอดซอสจุ่ม น่าจะเหลือเพียงโซชอนและโจวิงส์ไก่ทอดน้องใหม่ในเครือโอกระจูที่เพิ่งเปิดตัวขายไก่ทอดจุ่มซอสเหมือน Wingstop จากข้อมูลตลาด chain ธุรกิจร้านอาหารจานด่วนหรือ Quick Service Restaurant นั้นมีมูลค่าสูงถึง 45,000 ล้านบาท โดยร้านไก่ทอดครองส่วนแบ่งอันดับหนึ่งมีมูลค่า 30,000 ล้านบาท แน่นอนว่ายังมีโอกาสสำหรับ New Brand หรือแบรนด์ใหม่ๆ ที่อยากจะเข้ามาช่วงชิงตลาดไก่ทอดนี้อยู่เสมอ เพราะหากใครได้ตามช่องของ ThaiFranchiseCenter ที่เคยเสนอคลิปร้านกาแฟ 122 Coffee ที่ใช้เวลาเพียง 3 ปีขยายไป 30 สาขา สร้างรายได้ 140 ล้านบาท ยังหาญกล้าท้าชน chain กาแฟร้านเครือข่ายในรูปแบบแฟรนไชส์ร้านกาแฟในร้านสะดวกซื้ออีกมากมาย 20 กว่าแบรนด์ ด้วยความเชื่อที่ว่าหากเราเสนอสินค้าและบริการที่มีจุดเด่นในเรื่องของรสชาติคุณภาพ และความคุ้มค่าที่ลูกค้าจะได้รับ 3 อย่างนี้เชื่อว่าในโลกของการแข่งขันนั้นจะคัดเลือกแบรนด์ที่เหลือให้คงอยู่และเติบโตอย่างแน่นอนครับ และสำหรับเพื่อนๆที่เคยทานไก่ทอด Wingstop คิดว่ารสชาติไก่ทอดซอสจุ่มร้านนี้เป็นอย่างไร และหากเข้าไทยจริงจะมีโอกาสรอดหรือไม่ คอมเมนต์กันมาเยอะนะครับ
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187